สวัสดีปีใหม่ 2569 นะครับ ก็ในปี 2568 ที่ผ่านมานะครับ ก็ทางเทศบาลตำบลสินธรครับที่นำด้วยกับผมนะครับนายเฉลิมพลเกิดทรัพย์ครับนายกเทศมนตรีตำบลสินธรนะครับ ก็ได้ทำงานผ่านมาครับภายใน1ปีนะครับ ก็ทำงานในหลายๆมิตินะครับ ที่ให้เทศบาลตำบลสินธรของเรานะได้ขับเคลื่อนนะไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพชีวิตนะครับ ในเรื่องของ ดูแลทุกช่วงวัยนะครับของคนในตำบลสินธรไม่ว่าจะเป็น เด็กนะครับ ผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ผู้สูงวัยนะครับ ก็ในเรื่องเด็กนะครับ เราก็ได้ประสานกับพม.นะครับ เพื่อที่จะดำเนินการนะครับ ติดตามนะครับหา สิทธิที่จะเกิดขึ้นกับเด็กมาให้กับ คนในตำบลสินธรของเรานะครับ แล้วก็โตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ในช่วงชั้นวัยเรียนนะครับ เราเองนะครับก็มีนโยบายตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะครับ ว่าจะเปิดโรงเรียนประถมให้ได้ ครั้งนี้นะครับเราก็ได้เปิดโรงเรียนประถมแล้วก็ตอนนี้ถึงป.3 นะครับ แล้วก็มีอาคารเรียนนะครับหลังใหม่นะครับ แล้วก็เตรียมจะเข้า สภาแล้วก็สร้างใหม่ในปีหน้าอีกหนึ่งหลังครับ เป็นโรงเรียน 4 ชั้น 16 ห้องเรียนครับ เพื่อให้กับพี่น้องและลูกๆบุตรหลานของท่านนะครับ ในตำบลสินธรเราได้มาเรียนรู้ในกันตรงนี้นะครับ 3นะครับผู้สูงวัยนะครับ ผู้สูงวัยเองเราก็มีกิจกรรมนะครับในทุกๆเดือนแล้วครับ แล้วก็มี สร้างงานสร้างอาชีพนะครับเสริมให้กับทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็น ในวันที่ 12 และ 25 ของทุกเดือนครับ เราจะมาทำ เหรียญโปรยทานกันนะครับ แล้วก็มาทำ ดอกไม้จันทร์นะครับ เพื่อสร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุที่มีเวลาว่างมาร่วมกลุ่มกันตรงนี้นะครับ แล้วก็กลุ่มต่างๆ กลุ่มอาชีพต่างๆนะครับ เราก็ส่งเสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มศูนย์เรียนรู้ต่างๆ ในตำบลสินธรเราจะเรียนรู้ด้วยอย่างต่อเนื่องทุก ๆ ครั้งมานะครับ แล้วก็จะมีโครงการฝึกอบรมนะครับ เพื่อสร้างอาชีพไม่ว่าจะเป็นการค้าออนไลน์นะครับบาริสต้าครับเป็นอาชีพที่เทรนด์นะครับในแต่ละปีหรือว่า ในแต่ละเข้าตามทันโลกนะครับก็จะตามทันโลกในแต่ละอาชีพตอนนี้นะครับที่เราทำกันอยู่นะครับ และก็ในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ก็เป็น เรื่องถนนหนทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนทางคูคลองนะครับ เราก็พัฒนา ต่อยอดต่อเนื่องมาตลอดอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ที่สำคัญนะครับที่เราจะสร้างก็คือโรงรับจำนำนะครับ จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับในปี 69 นะครับที่จะเปิดนะครับให้บริการนะครับให้กับ พี่น้องชาวตำบลสินธรและใกล้เคียงนะครับ เพราะว่า เป็นแหล่งทุนนะครับที่มีต้นทุนที่ต่ำกว่าเอกชนแน่นอนครับตรงนี้นะครับเพราะเราคิดแล้วว่าเราต้องจะทำอาชีพต่างๆ เราก็ต้องมีเงินทุนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปไกลนะครับตำบลสินธรเราก็มีในตรงนี้นะครับ และที่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะ มีผู้รับเหมานะครับ ตอนนี้ได้ละ อาคารสำนักงานแห่งใหม่นะครับ ของเทศบาลตำบลสินธรนะครับ สร้าง 4 ชั้นนะครับ และก็เป็นพื้นที่รองรับนะครับให้บริการนะครับ พี่น้องชาวตำบลสินธรนะครับ ที่พอเพียงมากกว่าเดิมนะครับให้การบริการแบบ service mind ให้กับพี่น้องชาวตำบลสินธรของเรานะครับ แล้วก็จะมีสำนักงานทะเบียนราษฎร์นะครับ ตอนนี้ได้พาคนไปฝึกงานแล้วครับ ตามนโยบายที่เราให้กับท่านเอาไว้นะครับ ทะเบียนราษฎร์นี่ครับก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ เราจะใช้บริการนะครับ เพราะว่าตอนนี้เทศบาลตำบลสินธรเองเราคนตำบลสินธรเราเองนะครับ ไปใช้บริการอำเภอถลางนะครับ ถือว่ามีอยู่หลายตำบลนะครับทำให้เกิดการบริการที่ไม่ทั่วถึงนะครับ และก็ล่าช้านะครับ เราเองเล็งเห็นว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เราก็เลย คิดว่าจะขอ ทะเบียนราษฎร์มาอยู่ที่เทศบาลตำบลสินธรของเราเองในตรงนี้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ ปี 2569 นะครับ ผมขออำนวยอวยพรนะครับ ให้พี่น้องชาวตำบลสินธรนะครับ และก็พี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับ ทุกๆท่านนะครับ จงพบเจอแต่สิ่ง ดีๆนะครับ มีความสุขนะครับ สุขภาพที่แข็งแรงนะครับ และก็มีความเจริญในหน้าที่การงานนะครับ และว่าเดินทางไปไหนมาไหนในช่วงปีใหม่นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับระมัดระวังและก็เที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุขทุกท่านครับ ขอบคุณครับ